วันนี้ สิบสาม ตุลา เป็นวันคล้าย วันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ให้ถือเอาการสวดมนต์ของเราในวันนี้ ระลึกถึงคุณของท่าน ถวาย การสวดมนต์การเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล อุทิศให้แก่พระองค์ท่าน ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย เรา ชาวพุทธผู้เป็น ราษฎร ในประเทศของท่าน ก็ร่วมกัน แสดงความไว้อาลัยระลึกถึงพระองค์ท่าน พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ครองราชย์ยาวนาน เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระองค์สร้างคุณูปการให้แก่ประเทศชาติไว้อย่างหาประมาณไม่ได้ สิ่งที่พระองค์ทำ ทั้งหลายทั้งปวง นำความสุข มาให้แก่ราษฎรหรือว่าพวกเราทุกคน พระองค์เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย บางครั้งเราก็ใช้คำเรียกท่านว่าพ่อหลวง พ่อหมายถึงเรา ให้ความเคารพท่านเปรียบดังเป็นบิดา เป็นพ่อของคนทั้งประเทศ พระองค์ก็ มีความ รัก ประชาชนหรือราษฎรของท่าน พระองค์เป็นมหากษัตริย์ที่ใกล้ชิดกับราษฎรมาก เราจะเห็นภาพของพระองค์เนี่ยเสด็จไปในที่ในถิ่นทุรกันดาร ห่างไกลความเจริญทุกภาคของประเทศ มีคนบอกว่าถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยโอกาสที่จะเจอในหลวงเนี่ยยาก แต่คนที่อยู่ในป่าในเขาต่างจังหวัดเนี่ยมีบุญ ได้เจอในหลวง ง่ายกว่าเพราะพระองค์ ส่วนใหญ่ก็จะ เสด็จไปในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญเพื่อนำ ความเจริญ หรือนำ สิ่งที่ทำให้ ชาวบ้านเพาะปลูกได้เช่นโครงการพระราชดำริ พัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ พื้นที่ที่ไม่สามารถทำเกษตรได้พระองค์ก็ไปจัดการ ให้สามารถทำการเกษตรชาวบ้านก็สามารถที่จะเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ด้วยความผาสุก เราจะจำภาพของท่านได้เนี่ยท่านจะอยู่กับ ราษฎร เหมือนกับว่าท่านมีความสุข ที่ได้อยู่ใกล้ชิด ราษฎร ท่านมีความสุข ท่านมีความยินดี ที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับราษฎร มีเรื่องน่าประทับใจเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ มีความสวยงามน่าประทับใจเป็นเรื่องของพระราชา มิตรภาพระหว่างพระราชากับ สามัญชน พระสหายแห่งสายบุรี พระสหายแห่งสายบุรี วาเด็งปูเต๊ะ ในครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จไป จังหวัด นราธิวาสทางภาคใต้ ไปที่อำเภอสายบุรี บ้านทุ่งเค็ด บ้านทุ่งเค็ดคลองคุ้งคลองทุ่งเค็ด พระองค์ก็เสด็จพร้อมข้าราชบริพาร ทหารตำรวจเป็นคณะไป ใช้รถยนต์โฟร์วีลขับเข้าไปในป่า เราอาจจะนึกภาพพระองค์เนี่ยจะใช้รถโฟร์วีลรถแลนด์โรเวอร์เก่าๆสีเขียว บางครั้งพระองค์ก็ขับเอง วันนั้นพระองค์ก็ใช้รถแลนด์โรเวอร์นี่แหละวิ่งไป เข้าไปในป่าจนถึงเวลาเย็นแล้ว พระองค์ก็ยังไปต่อ รถไปไม่ได้พระองค์ก็ไปต่อ เดินไป ถือแผนที่ถือกล้องเหมือนภาพที่เราเคยเห็น เดินเข้าไปในป่าเข้าไปเรื่อยดูแผนที่ไปเรื่อย ไอ้พวกข้าราชบริพารเนี่ยก็เริ่มกังวลใจมันมืดแล้ว พระองค์ยังเดินไม่หยุด พระองค์เดินไปจนถึง บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีชายคนหนึ่งชื่อวาเด็งปูเต๊ะ อยู่อาศัยกับภรรยาสองคน ทำสวนทุเรียนปลูก ขนุนจำปาดะเลี้ยงวัว พอในหลวงไปถึงบ้าน ตอนนั้นก็ ใกล้ค่ำเต็มทีประมาณช่วงเวลานี้ วาเด็งเห็นทหารมา ที่บ้านตอนกลางคืนตอนค่ำ ก็ ไม่กล้าออกมาช่วงนั้นทางภาคใต้ก็ยังไม่สงบเรียบร้อยเหมือนปัจจุบัน ตำรวจ ทหารกับชาวบ้านยังไม่มีความไว้ใจกัน ถ้าทหารตำรวจมาตอนกลางคืน วาเด็งก็ไม่กล้าออกจากบ้านจนตำรวจต้องไปเรียก ตำรวจบอกว่ารายอเสด็จมา รายอเสด็จมาคำว่ารายอก็ภาษายาวีแปลว่าพระราชา วาเด็งก็ออกมามองที่หน้าในหลวง ไม่เชื่อว่าจะเป็นในหลวงเสด็จมาตอนกลางคืนเนี่ยมองหน้าในหลวงแล้วก็หยิบ ธนบัตร แบงค์ร้อยขึ้นมาดูที่แบงค์แล้วก็มองที่หน้าในหลวง เออรูปเหมือนในแบงค์ รูปเหมือนในธนบัตร ใช่ ถึงจะเชื่อว่าเป็น ในหลวงมาจริงๆถึงจะเชื่อว่ารายอมา หา มาเยี่ยม ในหลวงก็สนทนากับวาเด็งถามเรื่อง คลองเส้นนี้ไปทางไหน ตรงไหนเป็นที่ต่ำที่สูงภูมิประเทศแถวนี้เป็นอย่างไร ก็คุยกัน วาเด็งเนี่ยเป็นคนที่คุยสนุก ตอนคุยกันในหลวงเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อ นุ่งกางเกง กางเกงผ้ายืดกางเกงขากล้วยเนี่ยตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ มาดงวาเด็งเนี่ยเป็นชายมีอายุ เป็นคนมีอายุน่าจะประมาณตอนนั้นน่าจะปีปีสองห้าสามห้า อายุประมาณเจ็ดสิบนะ แต่ยังแข็งแรงดูในรูปเลยยังมีกล้ามเป็นมัดเลย ไม่มีพุง อายุมากแต่ยังดูแข็งแรงมากเลย คุยกันในหลวงนะไม่ใส่เสื้อหรอก วาเด็งเป็นคนคุยสนุก คุยกันในหลวงเนี่ยคุยกันไปหัวเราะกันไป ข้าราชบริพารนะเล่า คุยกันไปหัวเราะกันไป สังเกตว่าพระองค์มีความสุขมากที่ได้คุยกับวาเด็ง เขาเล่าไว้ว่า ไม่เคยเห็นในหลวง หัวเราะเสียงดังขนาดนี้มาก่อน คือพระองค์มีความสุขที่ได้คุยกับวาเด็ง ก็คุยกันจนดึกนะ องค์ก็จะเดี๋ยวจะเสด็จกลับและจะกลับ วาเด็งก็บอกว่า ในหลวงมาทั้งที ผมไม่มีอะไรจะให้ ในทุเรียน <coughs> เพิ่งขายไปได้เงินมาสองหมื่น ไอ้เงินนั้นก็เอาไปซื้อเครื่องสูบน้ำไปแล้ว ตอนนี้ก็มีแต่ทุเรียนอ่อนอยู่ลูกหนึ่ง แล้ววาเด็งก็ชี้ไปบนเหนือศีรษะของในหลวงมีทุเรียนอ่อนอยู่ลูกหนึ่ง ในหลวงก็หัวเราะขำ ในหลวงก็แกล้งแกล้งวาเด็งบอกถ้างั้นถวายเครื่องสูบน้ำแล้วกัน วาเด็งบอกได้ ผมยินดีถวายเครื่องสูบน้ำให้พระองค์ พระองค์จะนำไปใช้เกิดประโยชน์อะไรก็ยินดีถวาย ในหลวงก็หัวเราะ ถวายเครื่องสูบน้ำในหลวง ในหลวงก็ตรัสว่าวาเด็ง เธอเป็นคนซื่อตรงจริงใจ เราขอตั้งเธอให้เป็นพระสหายของเรา ขอตั้งเธอให้เป็นพระสหายของเรา นี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง ในหลวงกับ สามัญชน ที่ชื่อว่าวาเด็งเป็นมิตรภาพที่สวยงามมาก อีกวันหนึ่งในหลวงก็มาบ้านวาเด็งอีกอีกวันรุ่งขึ้นก็ให้วาเด็งเนี่ย พายเรือพระองค์ก็นั่งไปแล้วพระวาเด็งก็พาในหลวงพายเรือไปดูแหล่งน้ำอันนี้ไปตรงนี้ ถามอะไรวาเด็งรู้หมด แม่น้ำเส้นนี้ไหลไปออกทะเลมีเกาะกี่เกาะอะไร ตอนหลังเนี่ยวาเด็งถวายที่ให้กับในหลวงทำเป็นโครงการพระราชดำริ บ้านทุ่งเพชร บ้านทุ่งเค็ด อำเภอสายบุรีจังหวัดนราธิวาส ในหลวงพระองค์ก็ไปทำปรับปรุง ทำฝายกั้นน้ำบ้างทำคลองชลประทาน จนมีความเจริญรุ่งเรือง สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรได้ทั้งปี ตอนหลังก็มีไฟฟ้าเข้าไป ถึงบ้านของวาเด็ง วาเด็งก็ซื้อโทรทัศน์มาเครื่องหนึ่ง เขาบอกวาเด็งไม่ได้ดูอะไรหรอกดูแต่ข่าวในพระราชสำนัก ไม่ได้ดูละครอะไรกับเขาหรอกมีโทรทัศน์เอาไว้ดูในหลวงอย่างเดียว ถ้าเราเป็นเด็กตอนเล็กๆก็จะมีข่าวนะข่าวในพระราชสำนักช่วงประมาณ หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีข่าวเกี่ยวกับพระราช ข่าวของในหลวงเสด็จไปที่ไหนมีพระราชกรณียกิจอะไร ในวาเด็งซื้อโทรทัศน์มาดูข่าวพระราชสำนักอย่างเดียวพอจบก็ปิด ทุกครั้งที่ในหลวงเสด็จไปที่ ทักษิณราชนิเวศพระตำหนักทักษิณราชนิเวศที่ภาคใต้เนี่ยวาเด็งก็จะไป เข้าไป เข้าไปเยี่ยม เข้าไปหาในหลวง เอาทุเรียนบ้างเอาขนุนจำปาดะบ้างผลไม้อะไรที่มีตามฤดูก็เอาไปถวายในหลวงทุกครั้ง พวกทหารพวกคนองครักษ์นี่พอเห็นวาเด็งมารู้เลยต้องให้เข้า เพื่อนในหลวง พูดได้ไงว่าเป็นเพื่อนในหลวงในหลวงรักมาก ตอนหลังวาเด็งก็อายุมากขึ้นนะ ในหลวงก็รับสั่งว่า เลิกทำงานได้แล้ว พักผ่อนให้มันสบายแต่ว่าเด้งก็ไม่ยอมยังทำงานอยู่ จนตอนหลังในหลวงทรงพระประชวรอยู่โรงพยาบาลศิริราชว่าเด้งก็ขึ้นมาเยี่ยม ก็เอาขนุนเอาทุเรียนมา ว่าเด้งมีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมถึง ในห้องผู้ป่วยเลย ถ้าว่าเด้งมาเมื่อไหร่เนี่ยพวก องครักษ์ ทหารตำรวจนี่จะเปิดทางให้เต็มที่เพราะเขาคือสหาย เขามีตำแหน่งนะพระสหายซึ่งไม่ได้มีพระองค์ไม่ได้เคยให้ใคร เป็นพิเศษอย่างนี้ นี่คือ ในหลวงพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของเรา พระองค์ก็รัก มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับ ประชาชนประชาชนก็รักท่านเปรียบเหมือนพ่อหลวง พระองค์จากเราไปเราไม่รู้จะทำอะไรให้ท่านได้แล้ว คืออย่างน้อยเราก็ตั้งจิตตั้งใจในการสวดมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศให้แก่พระองค์ท่าน ตอบแทนความดีที่ท่านได้ทำให้เรา อย่างหาประมาณไม่ได้ มากมายอย่างหาประมาณไม่ได้ เราก็เดี๋ยวตั้งใจสวดมนต์กัน